สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนนี่บ้านมีสุข วันนี้เราอยู่กันที่พุทธมณฑลสายสี่นะครับ ใครที่กำลังหาบ้าน แถวแถวทำเลนี้นะครับ ดูหลังนี้ไว้เป็นตัวเลือกได้เลยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นี่เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่พื้นที่ ห้าสิบจุดเจ็ด ตารางวาเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนี่เกือบ สองร้อย ตารางเมตรเลยนะ อ่ารายละเอียดตัวบ้านจะเป็นยังไงนะครับ จะถูกใจไหมเดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูกันว่าคุณจะได้อะไรจากการเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ นะอันดับแรกเลยผมจะให้ดูทางเข้าก่อนนะครับ บ้านของเราอยู่ต้นโครงการเลยนะครับ สามารถเลี้ยวเข้ามานิดเดียวนี้เจอบ้านของเราเลยนะครับ ในซอยก็จะมีบ้านแค่หกหลัง นะครับ ฝั่งละสาม หันหน้าเข้าหากันแบบนี้บ้านของเราเป็นหลังที่สองนะครับ อยู่ซอยสอง นะเข้าต้นโครงการมาปุ๊บเนี่ยเลี้ยวมาหนึ่งทีเจอเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านนะ อันนี้คือบ้านของเรานะครับ แล้วก็ให้ดูว่าเนี่ยฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้นะครับ น้ำไม่ท่วมด้วยนะ อ่าใครเป็นกังวลเรื่องน้ำท่วมนี่ไม่ต้องห่วงครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ อ่าโครงการชื่อว่า ไลฟ์ บางกอกบูเลอวาร์ดนะครับ ปิ่นเกล้าเพชรเกษมพุทธมณฑลสายสี่นะครับรีโนเวทโดยบริษัทบางกอกแอสเซท นะสำหรับบ้านหลังนี้รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ สามารถจอดรถยนต์ในตัวบ้านได้ถึงสองคันนะครับ ปั๊มแท้งติดตั้งให้เรียบร้อย มีพื้นที่เดินรอบบ้านได้สบายๆนะครับ นี่นะหญ้าเพิ่งจะตัดไปหมาดๆเลยเห็นไหม แล้วเป็นหญ้าจริงนะครับ ไม่ใช่หญ้าเทียมด้วยนะ มีระบบการ ลดน้ำแบบอัตโนมัติที่ติดตั้งเอาไว้เรียบร้อยนะครับ นี่มีไม้ตกแต่งไม้ประดับหน้าบ้านหน้ากำแพงแบบนี้ด้วยนะครับ ใครที่เป็นสายมูนะ บ้านหลังนี้ บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับห้าอ่า เห็นไหมนี่ให้ดูบ้านเลขที่ ตามนี้เลยนะครับ อ่า บ้านค่อนข้างน่าอยู่นะครับ ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถให้เรียบร้อยนะ ถ้าเป็นบ้านทรงเดิมจะไม่มีการต่อเติมหลังคานะครับ หลังคาหน้าบ้านจะไม่มีนะ ถ้าเป็นทรงเดิมจะเป็นประมาณนั้นอ่ะแล้วข้อดีอีกอย่างก็คือบ้านหลังนี้จะไม่มีเสาไฟฟ้ามาเกะกะหน้าบ้านนะครับ เพราะว่าหน้าบ้านของเราจะโล่งๆแบบนี้นะ ฝั่งตรงข้ามจะจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ เป็นเพื่อนบ้านเนาะอ่าถ้าเป็นบ้านทรงเดิมไม่มีการต่อเติมหน้าบ้านจะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะครับ ในตัวบ้านสามารถเข้าทางฝั่งที่จอดรถของเราก็ได้เนาะสามารถเดินเข้ามาแบบนี้ได้นะครับ อ่ะ ห้องโถง นี่เราสามารถตกแต่งได้หลากหลายนะครับ เพราะว่าห้องโถงมีขนาดค่อนข้างกว้างนะ ซึ่งตอนนี้มีโซฟากับโต๊ะตั้งโชว์เอาไว้ให้แล้ว สามารถ ดีไซน์เพิ่มเติมได้นะครับ นี่ทำเป็นห้องนั่งเล่นห้องรับแขกดูหนังฟังเพลงได้เลยนะ ฝั่งนี้เราสามารถเอาทีวีเข้ามาติดตั้งได้นะครับ นี่เห็นไหม แล้วมีพื้นที่รอบบ้านแบบนี้เลย นี่ ใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับ มีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นได้รอบบ้านเลยนะครับ อ่า เป็นบ้านที่สวยแล้วก็ค่อนข้างน่าอยู่มากๆนะครับ ตัวบ้านเนี่ยจะโปร่งและก็เย็นมาก เพราะว่าเห็นไหมว่า หลังคาเพดานยกสูงแบบนี้เลยนะครับ แล้วมีประตูหน้าต่างเปิดออกมาให้ให้เราแบบว่า สามารถทะลุออกมาหลังบ้านแบบนี้ก็ได้นะครับ นะ ใครที่กำลังหาบ้านเดี่ยวนะครับ แถวสายสี่ผมว่าหลังนี้เป็นตัวเลือกที่ดีอีกหลังหนึ่งเลย นะครับ อ่า ตรงนี้ก็สามารถเดินออกมาหน้าบ้านได้เห็นไหม เดินออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เห็น วิวเพื่อนบ้านประมาณนี้ อ่า เวลามองออกไปหน้าบ้านตรงลานจอดก็จะประมาณนี้นะครับ สวยไหมทุกคน ตกแต่งได้หลากหลายจริงๆนะครับ ซึ่ง ก็จะมีแบบนะครับตัวอย่างการตกแต่งห้องนั่งเล่นให้ดูด้วยนะสำหรับโครงการนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าตกแต่งออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะ ค่อนข้างสวยหรูเลยนะครับ เป็นไง อ่า ห้องน้ำห้องแรกนะครับ เมื่อกี้ผมแจ้งไปหรือยังจำไม่ได้ ก็คือฟังก์ชันตัวบ้านจะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแรกจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ สุขภัณฑ์เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ กระจกเป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้ นะครับ อ่า แล้วก็มีการแบบว่าซีลไว้อย่างดีนะครับ เพื่อไม่ให้สุขภัณฑ์ที่เราติดตั้งเอาไว้เนี่ยมันมีความเก่าหรือทรุดโทรมนั่นเองนะครับ อ่า ถัดมาอีกนิดนึง จากห้องน้ำก็จะเป็นห้องครัวที่ built-in ต่อเติมให้เรียบร้อยนะครับ มีซิงค์ล้างจานติดตั้งให้แล้วหนึ่งอ่างแบบนี้นะ มีเคาน์เตอร์ครัวที่ลดระดับตรงนี้ไปให้นิดนึง เวลาเอาเตาเอาหม้ออะไรต่างๆมาประกอบอาหารนะครับ ก็จะได้ไม่สูงจนเกะกะเกินไปนะครับ แบบนี้เลยนะ สามารถ เปิดประตูเดินออกไปหลังบ้านได้นะครับ จากทางห้องครัวนะ ปั๊มน้ำแท้งน้ำติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อันนี้แท้งอยู่ตรงนี้ ปั๊มน้ำแรงดันนะครับ ติดตั้งไว้ ด้านนี้นะครับ กำแพงก็มีตีระแนงหลังบ้านให้ แบบนี้เลย นะ แล้วก็มีหน้าต่างหนึ่งบานตรงครัวนะครับ สามารถมองทะลุออกมาทางด้านหน้าบ้านได้แบบนี้เลย อ่า ที่ทิ้งขยะก็เป็นระบบให้นะครับแบบนี้นะ มี อ่าในโครงการเนี่ยมีบ้านอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหลังเองนะทุกคนไม่ใช่โครงการที่แบบว่าจะมีบ้านเยอะขนาดนั้นนะ แบบว่าโครงการเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนี่บันไดก็ซีลพลาสติกเอาไว้ให้แบบนี้เลย นะครับ ซึ่งโถงบันไดก็มีความกว้างนะ อ่ะหลังคายกสูงแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมมีไฟ แอล อี ดี ติดตั้งให้เรียบร้อยให้แสงสว่างที่เพียงพออย่างแน่นอนนะครับ เดินขึ้นมาก็จะเจอกับโซน ส่วนกลางของบ้านนะครับสามารถเอาโซฟาเก้าอี้มานั่งตกแต่งตรงนี้ให้เป็นแบบว่าโซนนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งได้นะครับฝั่งนี้สามารถเอาทีวีมาตั้งได้นะ อ่าเอาไว้นั่งเล่นดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือเขียนหนังสือได้หมดเลยนะสำหรับโซนด้านนี้นะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ที่ กว้างนะเอาจริง นะ ตกแต่งได้ เยอะมากนะครับ แบบนี้เลยนะ อ่ะด้านบนนะครับเดินขึ้นบันไดมาฝั่งขวามือ จะเป็นฝั่งห้องนอนห้องแรกนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะอยู่ติดกับทางด้านหลังบ้านนะครับ สามารถวางเตียง สามถึงห้า ฟุตได้สบายๆเลยนะครับเอาตู้เสื้อผ้าตั้งฝั่งนี้ได้ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งตั้งแบบนี้ได้นะครับ อ่า สามารถเอาโต๊ะทำงานเข้ามา นั่งทำงานในห้องก็ได้นะครับ เอาไว้เขียนหนังสืออ่านหนังสือตกแต่งได้นะสบายๆเลย นี่เห็นไหมทุกคน ถนนตรงเนี้ย เป็นหน้าโครงการนะครับแล้วก็คือเส้นเนี้ยเป็นพุทธมณฑลอ่าพุทธมณฑลสายสี่ด้วยนะ เข้ามานิดเดียวเจอบ้านเราเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ใกล้ถนนก็จริงแต่เสียงไม่ดังนะครับจะเป็นเสียงแบบว่าอยู่แบบสงบสงบเลยนะ ไม่มีเสียงดังรบกวนด้วยนะ ต้องเข้ามาดูเองทุกคนจริงๆนะ มาเห็นบ้านจริงจะสวยกว่าในคลิปอีกนะ อ่ะ โอเคห้องน้ำห้องที่สองนะครับจะอยู่ตรงนี้ นะ ก็จะมีความกว้างในตัวนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะมีเล่นระดับนิดนึงตรงนี้นะครับเวลาเราอาบน้ำน้ำก็จะได้ไม่ ไหลขึ้นมาด้านบนนะครับแบบนี้เลย สุขภัณฑ์ทั้งหมดก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่เห็นไหมอ่างล้างหน้าล้างมือโถสุขภัณฑ์สายฉีดน้ำฝักบัวกระจกกระเบื้องนะครับก็จะเป็นกระเบื้องที่ไม่ค่อยลายตานะครับเพราะว่าลวดลายเขาจะไม่ได้เยอะนะ แล้วก็เป็นกระเบื้องขัดมันเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายด้วยนะ อ่า แบบนี้เลยนะครับ อ่ะถัดมาห้องนอนห้องที่สองนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เป็นห้องนอนที่ติดกับโซนหลังบ้าน นะครับ ก็จะมี หน้าต่าง กระจกบานสไลด์นะครับ ติดเป็นกระจกแบบนี้ สามารถรับแสงเข้ามาในห้องทำให้นอกนะ ทำให้ห้องมีความสว่างนะ สามารถวางเตียงหกฟุตได้สบายๆเลยนะห้องนี้นะครับ จะใช้เป็นห้องทำงานห้องอเนกประสงค์หรือห้องพระก็สามารถทำได้เนาะ จริงๆก็บิวเป็นห้องนอนก็กำลังดีเลยนะครับพื้นจะเป็นลามิเนตนะอันนี้นะครับ สวยไหมทุกคน สามารถเดินออกมาชมวิวหน้าบ้านได้ด้วยนะ เห็นไหม อ่า ฝนตกเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้ก็จะมีความเย็นและก็ชุ่มชื่น อ่าเป็นกลิ่นไอของฝนอยู่เลยนะครับ มา ห้องนอนห้องที่สองผ่านไปนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้นะจากการเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ ห้องนอนห้องที่สามเป็นห้องนอน master นะครับ มีความกว้างมากนะห้องนี้นะครับ แล้วก็มี ประตูกระจกบานสไลด์สไลด์ออกสองฝั่งแบบนี้เลยแล้วก็มีระเบียงนะครับ นะสามารถ นั่งจิบชาจิบกาแฟยามเช้านะครับรับอากาศตอนเช้าก็สามารถ ทำได้นะครับ แล้วมีความแบบว่า โล่งแล้วก็โปร่งมากนะครับ ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยเห็นไหม อ่าแล้ว บ้านแต่ละหลังทุกหลังในซอยเราเนี่ยมีคนอยู่ทุกหลังนะครับ นะไม่มีบ้าน ที่แบบว่าไม่มีคนอยู่เนาะมีแค่หลังเรานี่แหละเพิ่งรีโนเวทไปนะครับ ที่ยังไม่มีคนเข้ามาอยู่เนาะ ใครที่หาบ้าน ในโซนพุทธมณฑลสายสี่นะครับบ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่แบบนี้ดูหลังนี้ไว้เลยนะเพราะว่า คุณจะได้บ้านที่ทำเลดี ในราคามือสองนะครับแต่สภาพเป็นมือหนึ่งเพราะเพิ่งรีโนเวทเสร็จนะอ่ะโอเค สามารถตกแต่งได้หลากหลายมากเลยนะครับ อ่ะเอาทีวีตั้งฝั่งนี้ก็ได้นะเห็นไหม ส่วนฝั่งนี้นะครับก็สามารถเอาเตียง ครับเอาหัวเตียงชนเข้าไปฝั่งนี้ได้นะ อ่ะก็เอาโต๊ะหัวเตียงตั้งตรงนี้โต๊ะหัวเตียงตั้งอีกฝั่งนึงแบบนี้ได้เลยนะครับสบายๆเลย แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับเราก็จะเอามาไว้ในโซนฝั่งนี้ได้นะตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งเรา built-in เข้ามาตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าจะมีส่วนตรงนี้แยกออกมาอีก นะครับซึ่งจะอยู่ในห้องนอน master ทั้งหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือห้องนอน master จะมี ห้องน้ำแยกในตัวนะครับ อ่าจะไม่ได้ไปใช้ห้องน้ำกับใครนะห้องนอน master จะอยู่ด้านนี้เลยนี่ ดีไซน์ก็เหมือนกันกับห้องนอนห้องที่เอ้ยห้องน้ำห้องที่สองนะครับ มีกระจกบานใหญ่อ่างล้างหน้าล้างมือนะ แบบนี้เลย นะครับ เห็นไหม เป็นไงบ้างทุกคนน่าอยู่ไหม มีความกว้างนะครับโปร่ง นะตกแต่งได้แบบโอ้โห หลากหลายมากนะครับ ซึ่งทำเลดีมากนะครับ ตรงนี้นะ อยู่ ใกล้มกรุงเทพธนบุรีแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อ่าเห็นไหม แล้วก็อ่ะอันนี้ลืมให้ดู มีภาพตัวอย่างการตกแต่งห้องนอนให้ดูด้วยนะครับ ตกแต่งออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เห็นไหม สวยไหมทุกคน อ่า ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม ขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้านได้ ตามช่องทางการติดต่อที่ผมใส่ไว้ให้บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ จะขอนัดชมตัวบ้านพรีวงเงิน หรือ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมเรื่องทำเลของบ้านหลังนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ รีวิวบ้านหลังนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพราะว่าบ้านหลังต่อไปที่ผมจะเอามาลง อาจจะเป็นบ้านของคุณ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ